สามคำช่วยในภาษาญี่ปุ่นที่มักจะสับสนกันบ่อย คำช่วยในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีหลายตัวเนาะ แต่คำช่วยที่มักจะสับสนกันบ่อยเนาะก็มีหลักๆอยู่ สาม ตัวด้วยกัน ตัวแรกคือคำช่วยวะ คำช่วยวะ ตัวอักษรตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือตัวฮะ ตัวฮะฮะฮิฟุเฮโฮนะคะ ก็คือตัวฮะของวะคะนั่นเอง แต่เมื่อไหร่ที่ตัวอักษรฮะมาทำหน้าที่เป็นคำช่วย มันจะไม่อ่านว่าฮะ แต่มันจะอ่านว่าวะ จากฮะจะอ่านว่าวะแทน ในกรณีที่ทำหน้าที่เป็นคำช่วย คำช่วยวะจะทำหน้าที่บ่งชี้ประธาน แล้วก็บ่งชี้หัวเรื่องหลักของประโยค อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นเราต้องการจะบอกว่า ฉันเป็นคนไทย ฉันเป็นคนไทย ฉันก็คือวาตาชิ วาตาชิ คนไทยก็คือไทจิน ไทจินนะคะ ในรูปประโยคนี้เนี่ยประธานของประโยคก็คือฉันก็คือวาตาชินั่นเองเนาะ ไอ้คำช่วยวะเนี่ยจะเป็นคำช่วยพื้นฐานเลยเนาะ ใครที่เริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นใหม่ๆเนี่ย <laughs> แน่นอนจะเจอคำช่วยนี้ ฉันเป็นคนไทยก็คือวาตาชิวะไทจินเดส วาตาชิวะไทจินเดส ฉันเป็นคนไทย ฉันก็คือประธานหลักของประโยคนะคะ ก็เลยจะบ่งชี้ด้วยคำช่วยวะ ไอ้คำช่วยวะเนี่ยนอกจากจะทำหน้าที่บ่งชี้ประธานหรือว่าบ่งชี้หัวเรื่องหลักของประโยคแล้วเนี่ย มันยังมีความหมายด้วยนะ มีความหมายว่าเป็นหรืออยู่หรือคือ ในรูปประโยคนี้วาตาชิวะไทจินเดส คำช่วยวะก็จะทำหน้าที่บ่งชี้ประธานหลักแล้วก็ให้ความหมายว่าเป็นได้ด้วย ฉันเป็นคนไทย วาตาชิวะไทจินเดส ยังมีอีกคำหนึ่งนะคะที่มักจะสับสนกันบ่อยนะ ในเรื่องของวิธีการออกเสียงเนาะก็คือคำว่าคอนนิจิวะ คอนนิจิวะ คอนนิจิวะก็คือสวัสดีตอนกลางวัน เวลาที่เราเขียนอ่ะ เราจะเขียนคอนนิจิแล้วก็ตามด้วยตัวฮะใช่ไหมคะ โคอึนแล้วก็จิแล้วก็ตัวฮะ แต่เวลาที่เราอ่านเนี่ยเราจะไม่อ่านออกเสียงว่าคอนนิจิฮะ เราจะไม่อ่านออกเสียงอย่างนั้น แต่เราจะอ่านออกเสียงว่าคอนนิจิวะคอนนิจิวะ แต่ว่าเวลาเขียนอ่ะไอตัววะที่อยู่ข้างหลังสุดเนี่ยเราจะเขียนด้วยตัวฮะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราต้องการจะพิมพ์คอนนิจิวะ ถ้าเราไปพิมพ์ว่าคอนนิจิแล้วก็วะ ดับเบิลยู เอ นะ ไอตัวข้างหลังก็จะได้เป็นตัววะนะคะ ที่ไม่ใช่ตัวอักษรฮะนั่นเองนะคะ ก็มักจะสับสนกันบ่อยเวลาพิมพ์กับเวลาพูดออกเสียงนั่นเอง มาดูคำช่วยตัวที่สองเนาะ คำช่วยตัวที่สองก็คือคำช่วยเอ๊ะ คำช่วยเอ๊ะ จริงๆแล้วตัวอักษรนี้ก็คือตัวอักษรเฮแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันทำหน้าที่เป็นคำช่วยเนี่ย มันจะไม่อ่านว่าเฮแต่ว่ามันจะอ่านว่าเอ๊ะ เอ๊ะนะคะ คำช่วยเอ๊ะเนี่ยจะทำหน้าที่บ่งชี้สถานที่ที่มีการไปมากลับ อย่างเช่นไปที่ไหนมาที่ไหนกลับที่ไหนเนี่ย เราจะใช้คำช่วยเอ๊ะในการบ่งชี้สถานที่ อย่างเช่นเราต้องการจะบอกว่าจะไปบริษัท จะไปบริษัท คำว่าบริษัทก็คือไคชะ ไคชะ ไคชะ บริษัทคำว่าไปก็คืออิคิมัส อิคิมัส อิคิมัสไปนะไคชะเป็นสถานที่ที่มีการไปใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะใส่คำช่วยเอะเข้าไปหลังสถานที่ที่มีการไปนั่นเองนะ เราก็จะได้เป็นไคชะเอะอิคิมัส ไคชะเอะอิคิมัสก็คือจะไปบริษัทคำช่วยเอะก็เหมือนกันเนาะ ถ้าเราต้องการที่จะพิมพ์ให้ได้เป็นคำช่วยตัวเอะขึ้นมาใช่ไหมคำช่วยที่เป็นภาษาญี่ปุ่นอะเวลาพิมพ์อะเราจะพิมพ์ เอช อี ก็คือเป็นคำอ่านของตัวอักษรเฮโดยปกติเลย แต่เมื่อไหร่ที่มันทำหน้าที่เป็นคำช่วยเนี่ย เราจะอ่านว่าเอะเราจะไม่อ่านว่าเฮแต่เราจะอ่านว่าเอะมาดูคำช่วยตัวที่สามกันนะคะคำช่วยตัวที่สามคือคำช่วยโอคำช่วยโอนะคะ ตัวโอเนี่ยจะอยู่ในวรรควะใช่ไหมคะว่าโอนะคะว่าโออื่นทีเนี้ยมันทำหน้าที่เป็นคำช่วยนะคะ เวลาทำหน้าที่เป็นคำช่วย เราจะไม่อ่านว่าโวเราจะไม่อ่านว่าโวแต่เราจะอ่านว่าโอนะคะ เราจะอ่านว่าโอแต่ถ้าสมมติว่าเราต้องการจะพิมพ์คำช่วยโอขึ้นมาเนี่ย เราจะพิมพ์ ดับเบิลยู โอ นะคะ แต่กรณีที่เราอ่านออกเสียงในกรณีที่มันทำหน้าที่เป็นคำช่วยเนี่ย เราจะไม่อ่านว่าโวแต่ว่าเราจะอ่านว่าโอคำช่วยโอเนี่ยจะทำหน้าที่บ่งชี้คำนามที่เป็นกรรมของประโยคนะ ประโยคไหนที่มีกรรมนะคะ ก็จะใช้คำช่วยโอในการบ่งชี้กรรมของประโยค อย่างเช่นเราต้องการจะบอกว่าดื่มนม ดื่มนมใช่ไหมดื่มนม เอ่อนมมันโดนดื่มนมจะเป็นกรรมใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะใส่คำช่วยโอเข้าไปหลังนมนะ เพราะว่าตามหลังคำนามที่เป็นกรรม เดี๋ยวเรามาดูรูปประโยคกัน นมภาษาญี่ปุ่นก็คือมิรุคุ มิรุคุ ดื่มภาษาญี่ปุ่นก็คือโนมิมัสโนมิมัสนะ เราต้องการที่จะบ่งชี้กรรมของประโยคนะ กรรมก็คือนมใช่ไหมนมมันโดนดื่ม เราก็จะใส่คำช่วยโอเข้าไปหลังนม หลังมิรุคุ แล้วก็ตามด้วยกริยานะคะ กริยาก็คือดื่มนะโนมิมัส มิรุคุโอโนมิมัส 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 ดื่มนมนะคะ วันนี้ก็มีภาษาญี่ปุ่นน่ารู้มาฝากกันเพียงเท่านี้ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันได้ และใครที่มีคำถามเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่น ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาคุยกันได้ข้างล่างค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จ้าเด บ๊ายบาย